อมวรบุตรวงศาครอบครัวพ่อแม่เฒ่าแก่ญาติพี่น้องอาวอาป้าลุงลูกหลานเคยไพ่เคยเคยสิบห้อยน้อยใหญ่เพิ่นมาตกแต่งพอเพิ่นมายอแต่งแล้วเป็นผ้าบายสีแก้วเข้ามาไหว้รอบท่าจวมเก้ายกขวัญให้สมเจ้าทั้งสองมาฮอดจอดถึงบ้านฝังใส่แห่บ้านเพ่สายดีบ้านเกิดเมืองนอน
เข้ามาเข้าไหม
พี่น้องก็หักหลายตานายก็หักพวกมาโจมเก้ายกขวัญมาอยู่มั่นแสนปีมาอยู่ดีแสนคำเก้าอย่าได้อ่อนขวัญอย่าได้อ่อนมาฮอดจอดถึงแล้วให้เป็นแก้วจริงมิ่งมงคลใส่พรอันประเสริฐยามเมื่อพวกท่านอยู่
ได้ มาเดือนอยู่หน้าเด็กแบ่เด็กบอกเขามานะ
ขอให้เกิดเป็นไส้ยามเมื่อพวกท่านกลับจากประเทศไปขอให้เกิดเป็นสุขสิ่งที่โยกเป็นมิ่งมงคลร้อยพันปีก็จะดีมาหนาห้าพันปีก็จะต้องมาหลังยังแต่ความสุขความเจริญอยู่สืบสร้างไปหน้ากว่าเก่าลื่นหลังคุณเชิ
โค้งมาทั้งที่หน้าพ่อแม่
ญ ครับทั้งสองเลยครับทั้งสองเลย
สองคนครับ
สองคนครับ
เมียก็ครับเออครับเอาขวัญ
ทั้งสองแม่น เอาสาธุเมื่อสันวันดีเมื่อสีวันจบเมื่อครอบวันงามเมื่อยามวันชอบวันชอบวันใส่เมื่อได้วันเลิกเมื่อเทศมงคลยามดีเวลาดีเหมาะสมดีโอกาสดี
นางตุ๊กเดชะ
นับว่าเป็นโชคดีพวกโมขน้อยข้าพเจ้าทั้งหลายมาเยี่ยมคำเวไลสุขวรบุตรวงศาพร้อมด้วยแม่ป้าหอมวรบุตรวงศาที่มาฮอดเจ้าเทียงบ้านเกิดเมืองนอนบ้านพังใส่แห่บ้านเพ่ใส่บือพ่อแม่เจ้าก็หักลายตานายเจ้าก็หักพวกอายเอ้ยน้องลูกหลานเคยไพ่เคยมาซ่องหน้าสู้ตามมาหักเก้าตุ้มควันบนตกแต่งพ่อย่อแต่งแล้วเป็นผ้าบายสีแก้วเงินคำข้าวน้ำเหล้าหายาสู้ใกล้ตัวผู้สูงก็ไปไผ่
เขาตุ๊ก
หมูตัวใหญ่สูงซ้ำเล่าซ้ำเงินมาจมเก้ายกขวัญนับแต่นี้เป็นหน้าและให้เป็นสิริมงคลอายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขเก้าอย่าอ่อนขวัญอย่าอ่อนมีแต่เป็นสิริมงคลสืบสร้างไปหน้ากว่าเก้าหรือหลังจากมอบเก้ามอบขวัญหับเอาเถิด
สา
อ่า
สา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 
อ่า ยามใดสู่เก้าสู่ขวัญก็ซอยกันเริ่มซอยกันหับซอยกันจ้องมาเลยเด้อมีของสองประกาศให้เป็นสิริมงคลเข้าไว้
มันจันทร์เนี่ยเพลงมันเนี่ย
อ่า
จ้ะจันก็
อ่า อ่าพูดรถตามสบาย
เดี๋ยวจอดลงได้จ้ะ
โอ้ยได้เลย
ครับบ่ได้ครับบ่ได้ครับบ่ได้
มีแห้ง
สุดยอดครับสุดยอดมาสิฮ่าฮะ
ให้แข็งแข็งกล้ากว่าเก่าเลยมีชื่อเสียงดังกว่าเก่าเป็นที่เป็นอาจารย์ให้ ขึ้นให้เกินได้วันนี้ได้เป็นที่พึ่งที่พาของ ชาวพุทธเราเลย
โอ้ย ฮะทำได้สู้เข้าสู่คนช่วยกันเริ่มช่วยกันนับช่วยกันจ้องมาเข้าบ่อ่อนคนบ่อนที่บ่มองบ่บ่เศร้าเงียบแต่เก่าของกำลังให้มั่นให้คงให้คำให้คุณเอาไว้สาธุนะโมตัสสะภะคะ
ปล่อยมันแล้วแหละ
วะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังธัมมังอายุวัฒนังสังฆังอายุวัฒนังเตสิเมตังยาวะเอวานังสลนังกัสสมิโตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังโตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังโตติยัมปิสังฆ อายุวัฒนังติสิเวนตัญญวานิมานังสลนังกัสมิตติยมปิบุญนังอายุวัฒนังตติยมปิธัมมังอายุวัฒนังตติยมปิสังฆังอายุวัฒนังติสิเวนตัญญวานิมานังสลนังกัสสามิสัมเมติโยวิวัสสันโตสัพพะโรโควินัสสตุมาติ ภาวันววันตละโยสุขีเนกายุงโกภวะอภิวัฒนาสิริสนิจังวัฏปัจจายโนจัตตโลธรรมวัฏติอายุวันโนสุขังพลังนุกาปันตาจเนตุขาพยาปันตาจเนปยสุกาปันตาจเนสุกาวันโตสัมเอปิปานิโนเอตาวันตาจะอามิเอสัมปัตังปุญญาสัมปนัสเมเรวานโมนันโตสยโตโวติยโมเลสกายานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโมมิจญาสุสยมังคะเล อาวลาสินาวลังเกสิเสวนามิโมคะเรอภิสิเกบมาจาริโสวันดากินังกายกัมมังวาจากัมมังวันดากินังอาดากินังวันโนกัมมังปณิติวันดากินาวันดากินาเนกัตตวานาราปันตติวันดากินิอายุวัตโกนาวันตโกเสเลวัตโก โหตุสัมมานาดุกาโรกาปยาเวลาสุขาตรายปีวินาสันโตจเตสสะสยสินเอตนังลาภสุสีภยาสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจโลกังบุติจยาสวัส
เกี้ยวมาพี่แม่บ่เห็นผู้เฒ่านะเกี้ยวมาทางหลังค่อย
ภาวันตุนเต ม
บ่เห็นหน้าเรานี่นะเกี้ยวีมาพี่
ส สีสีสินเทปะพรปาวลาเวนเมเสกันเนกันสินสัมพันธ์สันเนไมตรีก็จงมีแก่ฝูงนาลเทพอานาคนมนุษย์สากุมพันกันดำปัญญาคาเอมปันนาโซลาสุรินดินพมยมมาลาสาสุนังกันตาสุมังคลาวันตัมมาโสวันตัมมาโยวันตัมมาสีพิลาอินทราลาดพร้อมตายยังทั้งนาวางขาดคู่พร้อมกันโยมสอนลาน
เอาเราจากใดของเรา
อาเนจรจันทาเลิกอังคารเทกมหาไส พุทธบาหัดไปเป็นโศกโศกสาวโยกว่าเป็นวันดีวันดีที่ก็หากว่าเรียกงามมนตาโศกตกใบเนละแมนตกใบจันขันใบเนละแมนขันใบเกี่ยวควงเท่าแก่ปนผลได้แล้วจึงได้ยอมหาควันเอามาตั้งไว้ไม่นังไข่อ่อนไข่มาไว้ผู้แขนแต่งตามแต่ละโบหันแต่เก่าองค์บัวเทาไปเส้นเอาเพิ่นมา ให้เขานั่งอยู่ในศาลจึงได้ความโมกาคามมาได้เป็นความให้ได้สอกขาเอาความดีความงามเข้ามาไว้ให้เอิญเสินเนี่ยเข้าสวดหับเอาควันขึ้นเอิญเสินสุดจองหับเอาว่ามายื้อควันเอ้
เอา
ย ควัน เอ้ย เมื่อสันวันสอบเมื่อประกอบวันงา ยามนี้ขีสีมงคลใส่พรอันปันเสริฐเกิดมีแก่ขวัญเครือของทางท่านวิไลสุขวรบุตรวงศาพร้อมด้วยแม่ป้าหอมก่อนเทวรบุตรวงศาเส้นนี้มาหอดบ้านเกิดเมืองนอนบ้านปังไสเฮบ้านเพใสเบือพินน้องเจ้าหลายตาในเจ้ากวงอาป้าลุงของซุ้มเจ้าดอกมีทั้งลูกหลานเล่นหลอนพี่และน้องทาละคนมรณายทั้งหลายเพิ่นก็จึงได้เสเสินเข้ามาจุมเก้าและยอขวัญเป็นเม่งมงคลใส่พรอันปันเสริฐเจิดมีแก่ขวัญเครือของซุ้มเจ้าดีเลิศแล้วสมเป็นพรแก้วแล้วแลจึงมา ล้อท่ายอขวัญขึ้นเอินเสินสู่จองหับเอาว่ามายื้อขวัญเอ้ย
เอ้ย เราเอาเบียร์ขวดมาได้ไหม
เมื่อสันวันสอบเมื่อประกอบวันงาม ยามเป็นมิ่งมงคลใส่พรอันปันเสริฐเจิดมีแก่ขวัญเครือของสมเจ้าดีแล้วสมเป็นดอกพรแก้ว ดอกพรจริงมิ่งมงคลใส่พรอันปันเสริฐลำเลิศเจิดมีแก่ขวัญเครือของสมเจ้าทั้งสองความด้วยพ่อแม่เท่าแก่ละตานายญาติพี่น้องทั้งหลายเพิ่นก็จึงได้เสือเสินกันเข้ามา มาไว้รอท่าจมเก่าและยอขวัญในผ้าบายสีแก้วเพิ่นตรงแต่งคอเพิ่นยอแต่งแล้วมีทั้งก้อยตีนจันมีทั้งมันหัวม่วง มีทั้งไข่ในดีเกี้ยงปอดออดหลอดอ้อยซอยเสมออ้อยดอกทอนงามยามเป็นมิ่งมงคลใส่พรอันประเสริฐเจิดมีแก่ทางควันเครือของทาง อันวิไลสุกวรบุตรวงศาและยามแม่ป้าหอมวรบุตรวงศาพร้อมด้วยครอบครัวของสมเจ้าพ่อเฒ่าและแม่นายเพิ่นทั้งหลายก็จึงได้เสือเสินกันเข้ามา รอท่ามาจมเกาละคุณขวัญให้เป็นแม่งมงคลใสจีนได้มาออดบ้านเกิดเมืองนอนบ้านฟัง ดอกสายแห่บ้านแพ้ดอกสายเบือคือความหนักแพงเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นเท่าเป็นแก่เป็นตาเป็นนายได้มาออดจอดถึงเหตุบ่มองของบ่เศร้าเหตุก็ละของละมาจมก็ละคุณขวัญเกินเอินเสินสุดจองหับเอาว่ามายื้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย พันเมื่อสันวันใสเมื่อใดวันเลิกเมื่อเทพมงคลใส่พรอันประเสริฐเกิดมีแก่ควันเครือของสุมเจ้าดีแล้วเพิ่นว่าเป็นขวัญแก้ ว เพิ่นว่าเป็นขวัญกินเพิ่นว่าเป็นขวัญเบ่งขวัญคำขวัญคุณขวัญครอบครัวผัวเมียของสมทานตนบุญประเสริฐเกิดมีมาฮอดจอดถึงแล้วพ่อเฒ่าแก้วและแม่ดอกเท่าคำแม่เท่าคำแม่เท่าคุณพร้อมด้วยลูกและหลานขวัญเขยขวัญไผ่ขวัญไผ่และขวัญเขยเพิ่นพากันมาส่องหน้าสู่ตาได้มายกมือขอมายอมือใส่จุมก็ละคุณขวัญในกับขวัญเครือของทางท่านวิไลสุขวรวุฒิวงศาและขวัญเครือของยาแม่ป้าหอมวรวุฒิวงศาดีแล้วให้สมเจ้าเป็นขวัญแก้วขวัญกิ่งขวัญเม่งขวัญกละคุณคุณขวัญเครือ ของสมเจ้าตนบุญไปตกอยู่ไกลและตกอยู่ไกลตกอยู่ภายในและตกอยู่ต่างประเทศขอบเขตในเมืองโลกโลกาก็จึงได้เสือเสินเอาขวัญเครือของสมเจ้ามาตุมก็ละคุณขวัญมากินสิ้นตอนหนา มากินปลาตอนใหญ่มากินไก่ตัวสูงมาหับหมูเงินคำแลเขาน้ำเหล่าหายาสู้จมก็ละยอขวัญหอดแล้วให้ได้เป็นขวัญแก้วให้ได้เป็นขวัญจริงขวัญมิงขวัญคำขวัญคุณขวัญครอบครัวของสมเจ้าตนบุญมาไวลอดทาจุมขวัญแล้วแลมาลอทายอขวัญขึ้นอื่นเสินสุดจังหับเอาว่ามาเยื
อ่าเยอะเยอะควันควัน
อขวัญเอ้ ย
สองวัน
ขวัญ
จะปูสุดแล้วก่อน
เอ
<laughs> อาจารย์สุดแล้วมัน
้ย เมื่อสันบันไซเมื่อในวันแรกมาเทกวันงามยามดีที่คันว่าควันเครือของทางผ่านวิไลทรงวรบุตรวงศาพร้อมด้วยขวัญเครือของแม่ป้าหอมวรบุตรวงศามาออดจอดถึงแล้วเฮือนแก้วเฮือนจริงเฮือนเม่งเฮือนคำเฮือนคุณของลูกของหลานเพิ่นบริโยลังในบริตีหลังส่งจุงแขนจุ่มหับจับก็เลยคุณขวัญให้เป็นแก้วกิ่งมิ่งมงคุณอันประเสริฐเกิดมีแก่ขวัญเครือของสุมเจ้าทั้งสองนี่แล
<laughs> เอาจากปู
ยามเมื่ออยู่ค่อยเกิดเป็นไสยับเมื่อกับต่างประเทศไปค่อยเกิดเป็นโศกสิทธิโยกมาอยู่มันแสนปีมาอยู่ดีแสนคำคำก็ละคุณขวัญเป็นเม่งมงคุณใจพรอันประเสริฐลำเลิศเกิดมีแก่ขวัญเครือ ของสุมเจ้าทั้งสองนับว่าเป็นขวัญแก้วขวัญจริงขวัญเม่งขวัญคำขวัญคูแล้วแลมาล้อท่ายอขวัญขึ้นเอินเสินสูตรบรรทายฮับเอาว่ามายือขวัญเอ้
มามามา
ย